นักเรียนหัวหน้าชั้นบอกทำความเคารพค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกคน ค่ะ วันนี้อาจารย์เอ้ยขอโทษค่ะ ครูจะยังไม่บอกนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนในเรื่องอะไร แต่เดี๋ยวก่อนเรียนเราจะมีกิจกรรมก่อนเรียนกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีเปิดม่านกันก่อน Amazing ไหม
อันนั้นมันมีหมูเด้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
มีเขียดตะปาด
ครูตั้งใจใส่ในนี้เพราะว่ารู้ว่าเด็กๆชอบกันนะคะ เห็นไหมล่ะเด็กๆพูดถึงเพื่อนด้วยนะคะ
ว้าว
แล้วทีนี้นะคะ ชื่อก็บอกเลยนะคะว่าเป็นกิจกรรมก่อนเรียน ซึ่งเดี๋ยวครูจะอธิบายก่อนว่าจะให้เด็กๆเนี่ยมีให้เคาะโต๊ะแล้วก็ให้ปรบมือ ซึ่งเดี๋ยวเข้าใจแล้วโอเคค่ะโอเคค่ะใจเย็นนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปแล้วก็เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะอยากวัดดูว่าเด็กๆอ่ะรู้ในเรื่องของจังหวะเพลงกันหรือเปล่า
เวนโด
เออเฮ้ยรู้ไม่ใช่ลูกเซนเซอร์ค่ะ
วินโดเอ้ย
เดี๋ยวครูจะทำสาธิตก่อนนะคะ โอเค
เอามันแบบนี้ใช่ไหม
ครูอยากให้ปรบมือค่ะ เนี่ยค่ะอาจารย์ได้ให้ครูได้ทำตัวอย่างให้นักเรียนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันเพื่อเป็นการวัดว่าเด็กๆเข้าใจในจังหวะมากแค่ไหนนะคะ โอเค เริ่มนะหนึ่งสองสามเตรียมตัว เอ้ยเอ้ยเอ้ยถือว่าอันนี้ถือว่าเป็นการทดสอบที่ใช้ได้เลยนะคะ นักเรียนหลายคนมีจังหวะที่แตกต่างแล้วก็มีความโดดเด่นแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนได้เลยค่ะ ขอเชิญครูแขค่ะ
<laughs> สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง ต้องอยู่ถึงกันทำนองเพลงไทย มีใครรู้ไหมว่าทำนองเพลงไทยมีอะไรบ้าง
มีเพลง มีเสือ
มีเสือ
มีกล่องของขวัญ
มีกล่องของขวัญไม่ใช่ ทำนองเพลงคืออะไร มีใครรู้ไหมทำนองเพลงคืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะ
รู้จัก
ทำนองเพลงประกอบด้วยโน้ตเสียงสูงต่ำเช่นโดเรมีฟาซอลลาทีโด
ว้าว
แล้วก็ประกอบด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ เช่น 1 2 3 4 1 2 3 4อย่างนี้คือเราได้เข้าใจแล้วใช่ไหมว่า ประกอบด้วยอะไรบ้าง มีประกอบด้วย
โน้ต
เสียง
สูงำ
ต่
แล้วก็
ไม่
จังหวะที่สม่ำเสมอ
เก่งมากอ่ะต่อไปเดี๋ยวครูมีตัวอย่างมาให้ฟัง
ครูค่ะเพื่อนเริ่มง่วงแล้วค่ะ เพื่อนพูดช้า
เดี๋ยวฝากครูใหม่เปิด
ครูค่ะ อันนี้มันกินยางลบหนู
ใจเย็นก่อนนะนักเรียนอย่ากินยางลบเพื่อนอ่ะนักเรียนลองฟังนะว่าเป็นยังไง อ่ะนักเรียนเราสังเกตว่า เสียงสูงต่ำเนี่ยมาจากอะไร มาจากจะเข้กับซอใช่ไหมเป็นเครื่องดนตรีบรรเลง
จระเข้
จะเข้จะเข้ไม่ใช่จระเข้ลูก แล้วก็จังหวะอย่างสม่ำเสมอ คือมาจากฉิ่งและกลอง นักเรียนลองฟังดู ในห้องนี้มีใครเป็นนักดนตรีไทยไหม มีไหม
ไม่มีค่ะ
อาจารย์เป็นคะ
ไม่มีเลยเหรอ
อ๋อ ไอ้ด้วงไง
อ่า อ่ะโอเค อ่ะแล้วจากบทเพลงนี้มันให้ความรู้สึกยังไง
ง่วง
ง่วง
อ่ะรู้สึกง่วงอ่ะโอเค แล้วในเมื่อเพลงนี้อ่ะงั้นเรามาเรียนรู้เรื่องจังหวะของเพลงกันว่าจังหวะเพลงอย่างนี้ให้ความรู้สึกยังไงมา อย่างเช่น เพลงที่มีจังหวะเร็วให้ความรู้สึกยังไง สนุกสนานร่าเริงอ่ะไหนเราลองมาฟังซิว่าสนุกสนานจริงไหม มีใครรู้จักไหมเพลงอะไร
ปลาฉลาม
ราชา
ปลาฉลามเด็กน้อย
อ่า
วานไหมคะตัวใหญ่
ปลาฉลามชาร์ก
อ่าช้า อ่ะตอนนี้เราจะสังเกตจังหวะแล้วจังหวะเป็นยังไง
สนุ
สนุก
ก
อ่าใช่
ค่ะเริ่มคึกคักแล้วค่ะอยาก
Baby shark
อ่า
Baby shark Baby shark
ชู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  Daddy
หาเพื่อนช้า
ใจเย็นก่อนนะนักเรียน
Grandma shark Grandma shark Grandma shark Grandma shark.
อ่าเป็นไงให้ความรู้สึกยังไง
เขาเต้นในน้ำได้ด้วยเหรอคะ
สนุกค่ะ
ใช่เต้นในน้ำได้ สนุกสนานต่อไปครูมีจังหวะแบบที่ช้าลงมาให้ฟังคือจังหวะที่มีจังหวะปานกลาง ให้ความรู้สึกแบบสบายๆนุ่มนวลเดี๋ยวเรามาลองฟังกันนะว่าสบายนุ่มนวลเป็นยังไง
มันนุ่มยังไงคะครู ลองฟังค่ะ
นุ่มเหมือนปุยนุ่น
นุ่มแล้วนอนได้เลยไหม
ขอโทษค่ะ
นุ่มแบบนุ่มแบบนอนได้เลย
อ่ะงั้นนอนเลย
งั้นนอน
ให้ความรู้สึกผ่อนคลายและสบาย
เพราะมาก
ยัง
ยังค่ะยัง
อ่า
อุ้ยนกฮูก
นกฮูก
นกเขาแมว
Twinkle
Twinkle
เฮ้ยนักเรียนร้องได้ด้วยเหรอ
How I wonder what you are. Up above the
หายหมดแล้ว
world so high, like a diamond in the sky.
นกเหมือนดาวเลย ตัวเหมือนดาว
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
เป็นไง รู้สึก
เป็นนกฮูก
<laughs> ไม่ใช่อ่ะมีความรู้สึกยังไง
ง่วงค่ะ
ง่วงสบายผ่อนคลายใช่ไหมต่อไปเดี๋ยวจะมีอีกจังหวะหนึ่งเป็นจังหวะเพลงช้าช้าแบบเศร้าเลยมาเดี๋ยวเราฟังกัน เพราะเพลงช้าได้ความรู้สึกแบบโศกเศร้าหม่นหมอง
ร้องไห้ได้ไหมครับ
ร้องไห้ได้
ยัง
Wanna be with you 描いたあの日の未来が今ここにあるのはそうあなた
ครูคะอันนี้ภาษาอะไรคะ
Wanna live
ภาษาญี่ปุ่นลูกเป็นภาษาญี่ปุ่น
ว้าว
คิมิโนโตะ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 
ซึ่งเนื้อหาของเพลงเนี่ยหมายสื่อความแบบการจากลายังรักอยู่แต่ก็ต้องแยกจากกันอะไรแบบนี้มันได้ความรู้สึกเศร้า โอเคต่อไป มันได้เพลงแบบมีความเศร้าๆมีเนื้อหาที่เศร้า ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทายเพลงกันดีกว่าว่า เพลงที่ครูยกตัวอย่างมาให้เนี่ย มันจะมีลักษณะยังไง เดี๋ยวมาทางกันยังเดี๋ยวมาทายเดี๋ยวครูให้ครูใหม่เลยเดี๋ยวต่อไปเข้าสู่กิจกรรมของครูใหม่กันนะครับ
เย้
ครูชื่อใหม่ หรือครูคนใหม่
ครูชื่อใหม่ค่ะ <laughs> อ่ะหลังจากที่นักเรียนได้รู้แล้วใช่ไหมว่า เพลงจังหวะช้า จังหวะปานกลาง จังหวะเร็วเป็นยังไง เดี๋ยวครูจะเปิดเพลงแล้วก็ให้นักเรียนทายว่าอันเนี้ยมันคือจังหวะอะไรกันแน่ อ่ะ ขอเปิดให้ฟัง รู้จักไหม
อรุณสวัสดิ์ค่ะบัวล่อ
ไปแล้วครูขอโทษครู
ตามใจเรารวมเป็นครอบครัวหมู่ดวงดาวที่ฉันคุ้นเคย
ขออภัยด้วยนะคะเน็ตมันอาจจะไม่ดี
ได้ไหม เกิดเหตุสุดวิสัยจากเมื่อกี้ที่นักเรียนได้ลองฟังแล้วจังหวะเป็นยังไงโดยประมาณ
อ่ะนักเรียนคิดว่ามันเป็นจังหวะอะไร
คร่าว
อรุณสวัสดิ์ค่ะบัวล่อ
ๆลองฟังใหม่ลองฟังใหม่
แซมบ้า สนุก ฮุลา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 เล
จังหวะสนุกใช่ไหม
ฮุลาฮุลา
งานละครวิเศษเมื่อไหร่อะ งานของลูกพี่ลูกน้องฉันมีคืนนี้
อันนี้เราเคยดู แล้ว
มันคือตัวอะไรทุกคน
โมอาน่า
ไม่ใช่
อ้าวอาจจะยัง
แต่ตัวเองไม่ได้ฉันแค่ครอบครัว
ไม่ใช่
ก่อน
ไม่ใช่
คือตัวอะไรคะ
มันชื่อการ์ตูนเรื่องแอนคันโตมันจะเป็นแบบบ้านหลังนี้จะแบบพลังพิเศษ
ว้าว
ได้
เริ่มเลยนี่แหละบ้านฉัน
นี่แหละบ้านฉันอยู่แก
แกร้องได้ด้วยเหรอ
แม่เราเคยให้ดูนะ
นั่นแม่แกหรือเปล่า
แม่เราเคยไปแล้ว
เอลซ่าเลยอ่ะ
อาจจะยัง
อ่านี่คือแม่เรา ไม่ใช่
อ่ะ
เหมือนมันนั่งพูดด้วย
อ่ะ
แอบขาย
ให้ความรู้สึกยังไงเพลงนี้
สนุก
อะไรไหมตื่นเต้นไหม
ตื่น
ตื่นเต้น โอเคเก่งมากต่อไปเพลงอะไรคะ
อ่ะต่อไปมาลองฟังกันนะ
เพลงพิงไม่ใช่
ตัวอะไรเนี่ย
มู่หลาน
เก่งมาก
มู่หลานบล็อกตาสีดำเวอร์
เพลง
เพลงพิน
ไม่ใช่
เดี๋ยวรอบหน้าจะบล็อกตาแบบมู่หลาน
ดูจากตัวละครแล้วทำไม
โศกเศร้า
แล้วจะไปเล่นนิ้ว
ใช่ไหมน่าสงสาร
อ๋อมู่หลานมันจะไปรบปะ
เพื่อนหนูแต่งหน้าเหมือนมู่หลานเลย
สวยเหรอ
สวยเหรอ
จะเป็น
ฟังฟัง
คงจะอายทั้งครอบครัวบทบาทนี้ ไม่ใช่ตัวของเรานี่นะได้เห็นอาจจะเป็นตัวฉันอย่าง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปีเตอร์เราคือจิ้งหรีด
มันจะ
คงจะพาครอบครัวต้อง
เราคือจิ้งหรีดนำโชคในความเชื่อของจีนเนี่ยเขาเชื่อกันว่าจิ้งหรีดจะนำโชคลาภมาให้
ใครกันที่มองจ้องมาสบสายตา ไม่คุ้นเคย
อาจจะเพลงให้ความรู้สึกยังไง
ใจมอง
เศร้า
เศร้าไหม
เศร้า
เศร้า
แล้วเศร้าดูจากอะไร
ฮะ
ดูจากอะไรถึงรู้ว่าเศร้า
สีหน้า
อ่ะสีหน้าแล้วก็อะไร
จังหวะมัน
ภาพ
เสียงจังหวะ
อ่า
ช้าใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคมาเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะมี
เก่งมากต่อไปเราดูเพลงสุดท้ายกัน
อีกอันหนึ่งให้ฟัง เพลงสุดท้ายนะ
มาสีขาวเป็น
เอลซ่า
ไม่ใช่นะ
Let it go
เอเรียล
เหมือนฉันไม่มีตัวตน
อันนา
2 ปี
ถูกต้อง
ถูกต้อง
เราไปกิน
ลองก็ทำแบบนี้
คริสตอฟ
ผู้หญิงก็เป็น
คริสตอฟ
เอลซ่า
ใครเคยดูบ้าง
ใครเคยดูบ้าง
เป็นเอลซ่า
เราเป็น
หนูเป็นโอลาฟ
แสดงว่าเพื่อนแกคงจะมีดั้งยาวมากเลยสิ
โอเค
มาทุกคนฟังมันเป็นยังไง
เพื่อนเธอไม่ใส่เสื้อ
จังหวะเป็นยังไง
ปานกลาง
จังหวะเป็นปานกลางให้ความรู้สึกยังไง แต่ว่าให้ความรู้สึกแบบสบายๆไหม
สนุกเพลินเพลินเรื่อย
เรื่อยๆสบายเรื่อย
แล้วเป็นเมืองสดใส
ๆเออเก่งมากเลยอ่ะ
แต่เด็กนี่
เหมือนครูจะสนุกกว่านักเรียนนะคะ
อ่าโอเค
หลังจากที่เราได้ดูแล้วเนี่ย ทุกคนว่าวันนี้เราได้อะไรกันบ้าง
ได้รู้ว่าทำนองเพลงมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอะ
มี
มี
เสียงสูงต่ำมีจังหวะ
มีอะไรอีก
ไม่ใช่อะไรเธอก็ตอบสิ
เอออ่ะอย่าอย่าอย่าทะเลาะ
มีสูงสาม
อย่าทะเลาะกันนะทุกคนอย่าทะเลาะกันโอเค วันนี้รู้สึกว่านักเรียนเนี่ยเก่งมากแล้วก็ได้ความรู้กันไปพอสมควรเนาะ
หนูจะได้ 5 ดาวไหม
โอเคอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย
ขอบคุณครับ